For Honor Beta ยังพูดไม่จบเลย For Honor โดยจะมีทั้งหมดสามเผ่านะครับด้านบนเป็นเผ่า Knight Knight นี่ที่ตอนกลางคืนปะแล้วก็เผ่าไวกิ้งไวกิ้งนี่เสียวน่าดูนะและสุดท้ายครับเผ่าซามูไรโดยแต่ละเผ่าเนี่ยตอนนี้จะมีทั้งหมดสามคลาสนะครับคลาสแรกจะเป็น Balance อันกลางนี่จะเป็น Heavy Damage ส่วนอันริมขวานี่จะเป็นพวกแบบพริ้วว่องไวอะไรแบบนี้ ตัวที่ผมเล่นก็จะเป็นโอโรชิสายวิ่งนั่นเองโดยแต่ละตัวนี้ก็มีทั้งหมดสี่ skill นะ มันจะมี passive แล้วก็ skill หนึ่ง สอง สาม ก็อ่านกันเอาเองแล้วกัน Ready แป๊บ อืม อืม อืมงอทีมผมจะมีซามูไรสองครับ Knight หนึ่งแล้วก็ไวกิ้งอีกหนึ่งอันนี้เป็นโหมดแบบ สี่ วี สี่ นะจ๊ะ จะมาสอนเล่นให้ดู สอนเล่นหรือพาแพ้ก็ไม่รู้ มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามากลางคันนี่หว่า ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จาก map จุด A จุด B จุด C มันจะทั้งหมดจุด A จุด B จุด C นะครับ ตอนนี้เราเป็นจุดสีฟ้า ตอนนี้จุด A โดนยึดอยู่ครับ นี่เราก็แค่มายืนเฉยๆยืนนิ่งๆ ยืน ยืนนิ่งๆ ขอบคุณครับ นี่ยืน เออ ขอ capture หน่อย capture โซน A อืมปั๊บก็จะเป็นของเรา เราก็จะจะมีโซน A โซน B โซน C ครับ ส่วนโซน B น่าจะเป็นโซนที่แบบถ้าเทียบ MOBA เหมือนแบบ minion มันตีกันอะดูๆเห็นไหมเนี่ยมันตีกันอยู่แต่ตอนนี้เป็นของเราครับ เป็น B boy เราหาศัตรูกัน ถือว่านี่ไงศัตรูมานี่ ไปไหนไอ้หนู ขอฟันหน่อยเฮ้ยชับเฮ้ยชับ ฟันหลัง เรื่องแทงหลังนี่ขอให้บอกพี่ มันจะมี stamina ด้วยนะสีเขียวด้านล่างเลือด ขอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็น parry แป๊บอืเดี๋ยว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 ก่อนอ้าวมามาลุมเรื่องลุมขอให้บอกเรื่องลุมขอให้บอกพี่ level up แล้ว ไม่ทันได้สอนเล่นนะฟันหลักๆก็จะมีตีเบากับตีหลัก ตีเราตีเบากับตีหนักนะครับ แล้วก็มีป้องกันป้องกันก็จะมีแบบด้านบนด้านซ้ายด้านขวาอะไรแบบนี้ ให้เราก็สลับไปสลับมาเพื่อที่จะป้องกันศัตรูนะครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ อืมไหวพริบล้วนๆอันนี้ก็ฆ่าลูกน้องได้คนละแต้ม นี่ครับหัวหน้ามันมานี่ไปไหนปีนบันไดจัดไปพี่ตาม อืมอืมบอกเลยว่าพี่ตาม มาโอ้ยนี่ไงตีหนักเหรอเดี๋ยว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 เอ้ยล่วงเอ้ยเจาะ โซน A ใครยึดอ่ามานี่มานี่เราเป็นสายไวครับโดยหลักๆที่ผมอธิบายไปตอนเติมมีสาย balance สาย tank แล้วก็สายไวสายไวเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกแบบนักวิ่งนะนักวิ่งยึดแคปจง capture อะไรเงี้ยส่วนสายแทงนี่ก็จะเป็นแบบพวกสายเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะพี่มาแล้วอ่ะพี่มาแล้วอ่ะ แล้วอ่ะอืมด้านบนนี่โดนโซน C โดนโซน C โดนยึดอยู่ครับเราต้องรีบไปครับมินโน minion อย่าไปสนใจครับมันตีกันอยู่แล้วอืมกำลังเสริม สาย last shot ที่ขอให้บอกโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงอืมสับหัวขาดอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหัวเละเลยว่ะโอ้หัวขาดครับจะบอกว่าเวลาเราล้มเนี่ยเราสามารถฮิวเพื่อนได้ด้วยนะแต่ถ้าเมื่อกี้หัวขาดก็ฮิวไม่ได้นะมันตายไปแล้วอ๋อ เคย sudden death ว่ะอันนี้คือใครตายคนนั้นตายเลยนะครับ ใครตายคนนั้นตายเลยตายเลยตีหนักตีหนักตีเบาตีหนักตีเบาสลับกันลุมแบบนี้ยังไงจะรอดเหรอโอ้แต่ล้มเองว่ะเฮ้ย parry เก่งเหรอวะ parry เก่งเหรออืมอืม จะเอากับพี่เหรอเท่าไหร่หืมหืมเฮ้ยหิวเพื่อนก่อนเออมาเพื่อนลุกแล้ว มานี่ไปไหนโอ๊ยแทงหลังทำไมวะ มานี่มานี่ ฟาดเขาให้หลบแป๊บอืม ป้าบอืมล่วงครับอืม เดี๋ยวคนนู้นคนนู้นคนนู้น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้มันตีพวกเดียวกันด้วยนะกิ้งไปไหนแล้ว last shot อืมเหลือคนนึงเหลือเด็กสองคนครับเฮ้ยมันฮิวมันฮิวมันฮิว มันฮิวมันฮิวอย่าอย่า นี่ นี่ นี่โอ้โหโอ้โหนี่สายวิ่งเหรอไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนฮะฮะ ไปเฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนเอาพี่หมายกูไปฟันลูกน้องอีกว่างมา capture เหรอโอ้วิ่งมาหาเพื่อนนี่หว่ากิ้งแป๊บ ไปไหน มันไปไหนวะนี่ไงนี่ไงตายมา มา เรื่องรู้มันขอให้บอกพี่เรื่องรู้มันขอให้บอกมานี่มานี่อืม อืม อืมอืม กันได้เหรอกันได้เหรอมาดิตีดิ ไม่ตีก็กระแทกไม่โอ้โหโดนตบหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แทงพวกเดียวกันทำไมวะ เกือบล้มครับอุ้ยหัวขาดเช็ดแค่ ชนะแล้วครับ บอกแล้วว่ามาพาชนะ โอเคจากเมื่อกี้แนะนำการต่อสู้ไปแล้วโดยโหมดหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับจะเป็น สอง วี สอง หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ สี่ วี สี่ อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปเอาเป็นว่าเรามาเล่น สอง วี สอง ดีกว่า มาแล้วอ่ะเลือกตัวแป๊บตัวเดิมครับเล่นแม่งกับตัวเดียวจนเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยนี่คู่หูผมเป็นไวกิ้งว่ะลุย โดย สอง วี สอง และ หนึ่ง วี หนึ่ง จะเป็น best of five นะครับก็คือชนะสามในห้านั่นแหละมา นินจาก็ต้องเจอกับนินจา เปิดก่อนแทงหัวแทงหัว เฮ้ยเขามันระยะไกลเดี๋ยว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 ผมรู้แล้วว่าผมจะทำไงครับนี่ครับ เราต้อง เราเราต้องลุม <laughs> อย่าโอ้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  อุ้ย โหดร้ายอ่ะมันต้องแทงหัวคุณด้วยอ่ะสู้กันครับเพื่อนไวกิ้งลูกพ่อสองหนึ่งอย่าลุมแน่จริงอย่าลุมหนึ่งหนึ่งได้เปล่าตัวตัวตัว ตัวตัวได้หมดอืมยังไงจะเข้าต่อหรือเปล่ายังคง ครับ ไม่ได้ครับมันต้องมีลาวทูครับ ลาวทูเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบการการได้อืมกระแทกฟันฟันเร็วฟันเร็วฟันฉับฟันไวฟันเร็วฟันกันอืมอืมกันได้ฟันอืมมันฟันเร็วเว้ยเฮ้ยมันฟันเร็วเว้ยเฮ้ย มันฟันเร็วเว้ยเฮ้ยโอ้แทงเข้าหน้าอกอือหือล่วงมาแล้วหนึ่งครับอยู่ไหนศัตรูมันมันฮิวได้นะถ้าเกิดเขามาช่วยเพื่อนเราทันได้เขาช่วยเพื่อนเขาทันมานี่ tag tag team เปลี่ยนเปลี่ยนคน เปลี่ยนคน หลบได้หนูปล่อยพลังอะไรวะน่ะ ทำไงวะสอนด้วยโอจาโจจาโจจาแทงหลังนี่เพื่อนแทงหลังแทงหลังเออนั่นแหละนั่นแหละเอากูตายโอ้แต่ว่ายังชนะอยู่ครับอือ ต้องลงมันถึงจะชนะ อ๋อยังภาษาฮิวขึ้นมาอีกนะ thank you หลายจริงๆนี่ฟันม้วนตัวไม่ทันได้สอนเล่นเลยเอาหลักๆคือมันจะมีแบบตีหนักกับตีเบาแล้วก็มีกิ้งหลบแบบนี้แล้วก็เนี่ยนะมันจะเลือกแบบบนซ้ายขวาบนซ้ายขวาบนซ้ายขวาเฮ้ยอย่าลุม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  เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาอาจจะ ครับผมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เน่าหรือว่าอะไรครับเนี่ยไปหนึ่งวีหนึ่งแล้วกันมาดิซามูไรกับ Knight อะไรมันจะอยู่อะไรจะไป ฮัลโหล พี่ชายเปิดก่อนได้เปรียบอ๋อชิบหายนี่คือเป็นการลองลองดาบครับเก็บดาบแป๊บ เฮ้ยมันตั้งรับแบบนั้นวะอือหือทำไมตั้งรับแบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกันได้เหมือนกันนะกระแทกครับฟันฟัน กิ้งหลบกิ้งหลบสิกิ้งหลบโอ้ อืม so close so close so close ฟันแรงฟันแรงแล้วก็กิ้งหลบประจับปั๊บปั๊บอืม stamina หมดครับเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวแป๊บ โอ้ยเหนื่อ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 ยมาเป็นสมอะไรก็เหนื่อยเป็นครับดีนะมันวิ่งแล้วมันไม่เหนื่อยซิกแซกก่อนครับซิกแซก โอ้จบโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มหัวกูเลยอือหือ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  โอ้พี่พี่พี่ตั้งรับอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ไม่ ทำไมมันตั้งรับอย่างเดียววะฮะฮะให้กูฟันคนเดียวเลย นี่ เป็นไนท์ก็ต้องปะจับปัดอืมกันได้ parry ไม่โดนอ้อปะปื้อโอ้ เฮ้ยมันตีหนักจังวะนี่มันสายอะไรวะ อือหือผมนี่ตีว่าวตลอดมันกันอย่างเดียวเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ อืม เออมา มา กันอย่างเดียวเหรอฮะกันอย่างเดียวเหรอกันอย่างเดียวเหรอ กันอย่างเดียวใช่ไหม มีสวนกลับมีสวนกลับมีเหมือนกัน โอ้จอบประจับปื้อจับหลังกูหลังกู อืมใครตะเออ ครับรอบนี้ถ้าผมแพ้ก็คือแพ้แล้วนะ เฮ้ยกิ้งหลบหน่อยโชว์สเต็ปไปหนึ่งทีมา ได้หมดถ้าสดฟันทีเดียวพอเราเราเน้นตอดเน้นตอดครับ stamina หมดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว พัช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 นี่ไงขอฟันเฮ้ยมันสวนกลับได้ไงโอ้วายโอ้วายฟันแรงจังวะฟันแรงจังวะฟันแรงจังวะ ฟันแรงจังฟันแรงจังวะโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยอมก็ได้วะมา สี่ วี สี่ สักรอบ รอบนี้มาสีส้มครับต้องไปเหมือนเดิมครับยึด เอ บี ซี แต่หลังก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างผมอย่างผมบอกครับ B มันจะมีแต่มินเนี่ยนครับเฮ้ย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 ตัวตีแรงมาตัวตีแรงมาเดี๋ยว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  ใจเย็น อืม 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 เรื่องฝรั่งที่เขาให้บอก เอ้ยล่วงแล้วครับ ยึดยึดยึด B ก่อน จริง B นี่เหมือนจุดยุทธศาสตร์ที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง โอ้ ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน อย่า อย่า มาสิ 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 กันได้ กันได้ โอ้ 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 อ้าว กันไม่ได้แล้ว เยอะ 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 อย่าครับ อย่าครับ เฮ้ย เฮ้ย เลือดเหลือทีเดียว เลือดเหลือทีเดียว เดี๋ยว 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 วิ่งก่อน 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 ไปครับ ไปครับ ใครจะตาย เพื่อน เรามาช่วย เรามาช่วย ชิบหาย ฟันไม่โดน มีใครมาไหม หือจะปะตะปาจะปาจ้า เฮ้ย นี่กด กด B ค้างครับ เพื่อฮิวเพื่อนขึ้นมา ปึ๊บ ลุกขึ้นมาหนึ่งรอบ นี่ เฮ้ย จุด A อืม เพิ่งจะยึดไปเมื่อกี้ โอ้โห ขึ้นมากันเพียบ เพียบ อืม ตายไปหนึ่ง มา ได้หมด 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 ถ้าจัดไป อืม เซนเซ มานี่ อันนั้นเป็น รู้สึกจะเป็นสาย balance นะครับ ตัวนั้น อืม last shot อะโจ้อ๋อตอนนี้เรายึด A กับ C ได้แล้วครับ ไป เหลือ B นี่แหละ จริงพวกนี้ฆ่ามันมากนะ กดตีอะไรทีเดียวก็ตายหมด ได้ B ครับ แต่ว่าโดนยึดทุกจุดเลย ไปละ C ก่อนฟับ นี่ สายยืนเนียน <laughs> ได้แล้วครับ ไปต่อ สายเนียน สายเนียน เหลือ A ครับ โอ้ย มันอยู่ B กันหมด อยู่ B กันหมด ลบ ลบ ปู้ ฮับปะจอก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 โอ้ โอ้ โอ้ แล้วชึบ อืม เรียบร้อย อย่าหิว อย่าหิวว้าเพื่อน อืม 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 ล่วง ล่วง บอกเลยว่าล่วงครับ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โห สีส้มเรายึดหมดครับ A B C สุดยอด สุดยอด เวลามายืนจุดที่เรายึดนี่มันหิวเลยนะ เหมือนแบบยืนบ่อน้ำอะไรเงี้ย เฮ้ย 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 ลุมเหรอ ลุมเหรอ โอ้ โอ้ มา ตอนนี้ผมมี skill เพิ่มขึ้นมาแล้ว ในล่างซ้ายถ้าจะเห็นนะ จะมี skill ปา โอ้ เดี๋ยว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 เออ กูอธิบายอยู่ ปาระเบิดควันครับ หนีก่อน หนีแป๊บ อยู่ไหนกัน โว้ โอ้ กูใจเย็น โอ้ตัวนี้มันตีแรงเว้ย มันตีแรงเว้ย มา มา ตีแรง ตีแรง อื้อหือ ขอสับทีเดียว วิ่งดิครับ รออะไร วิ่งครับ ไปฮิวก่อน อ๋อ สดชื่น กี้ตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ เก่งนักเหรอ เก่งนักใช่ไหม เวลาที่มีเพื่อนลุม เพื่อนลุม เพื่อนลุม โอ้ โอ้ ใครตีกู โอ้ ปาระเบิดควันก่อน ปึ้ม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาระเบิดควันอยู่ เห็นได้ไง อืม มันมีประโยชน์อะไรบ้างระเบิดควันเราเนี่ย สับหลัง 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 เราเก่ง เอาจับปรับ อีกทีเดียวก็ได้แล้วนะ มีใครมาฮิวผมไหมเนี่ย นี่ไง ฮิว ดีมากเพื่อน เกย เดี๋ยว ฮิวไม่ใช่แทงอ๋อ ว่าไปเกิดใหม่ดีกว่าหายครับทำตัวเป็นสายเนียนเหมือนเดิมครับ จุด C แป๊บ อีได้แล้ว อยู่ capture zone C จะมายึดเหรอฮิฮิฮิโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ให้สวนหน่อย อืมพี่ พี่ใจเย็น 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 ได้แล้ว ได้แล้วเอาไหมอาจออาจอลุมหน่อยเพื่อน ช่วยกันลุมหน่อย ลุมหน่อย ลุมหน่อย โอ้ stamina หมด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 เย้โอ้ สถานการณ์ไม่ดีนะครับ สีฟ้ายึดได้หมดแล้วนะ มาแล้ว เรื่องลุมนี่ขอให้บอก เฮ้ย เฮ้ย ออกไป ตีกูทำไมเนี่ยคนข้างหลังอ่ะ เฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนเนี่ยวิ่งวิ่งไปซีเหรอ ไป เอ้าชิบหายฟันไม่โดน sudden death นี่ dead ไปซะ dead ไป dead ไป โอ้อาโอ้อา ใส่ไม่น่าจะหมดครับ รีแป๊บ เข้าใกล้เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องตีกูเฉยเลย อืม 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 เออ กิ้งหลบไป วิ่ง วิ่ง รออะไรเรา ฟันข้างหลัง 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 โอ้ โอ้ ฟันเขามากไง Please heal me bro มีใคร heal ตูไหมเฮ้ย heal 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 โอ้ โอ้ แจม โอ้ จัดไป thank you หลาย เฮ้ย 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 ออกไม่โดน เฮ้ย เราโดนยึดหมดแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ผมไปยึด A คืนก่อน เฮ้ย เฮ้ย อยู่กี่คนมาน่ะ โอ้ โอ้ อาโอ้ โอ้ โอ้ปาระเบิดควัน โอ้ ให้กูเดินหน่อย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้กูเดินหน่อย ให้กูเดินหน่อย ใจเย็น ใจเย็น ไม่โอกาส วิ่งโอ้เจ้า ชิบหายแล้วครับ เราเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้ คือใครตายนี่คือแพ้เลยนะครับ เหลือวิธีเดียวคือต้องฮิว โอ้โห ใครยิงปืนมาใส่ ฮิวทันไหมน่ะ ฮิวเตยไง มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เดี๋ยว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 เอ้ยล่วง เออจะปั่นเร็วไว้เฮ้ย โอ้แทงเขานะโอ้ เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอา อาจจะ ครับผม